ดินมันรากมันจะอุ้มดินขึ้นมาเยอะแล้วรากจะขาวเลยไหม
รากมันขาวเลยนะคุณผู้ชม นี่นะฮะ
ถ้าเราใส่ปุ๋ยไอ้เคมีเนี่ยมันจะถอนขึ้นมาเฉพาะต้นๆอ่ะรากไม่ค่อยดินไม่ติด
อ๋อดินจะไม่ติดถ้าเป็นปุ๋ยเคมีดินจะไม่ติด
ดินไม่ค่อยติด <laughs> ดินติดน้อย
แล้วนี่ก็คือรากของเขา
รากที่สมบูรณ์ขาวๆนี่ครับถ้าเมื่อไหร่เป็นรากแดงๆเตรียมตัวได้เลยครับโรคจูจะกินเราแล้วที่เขาเรียกจูโรคจูนะครับคือรากไม่เดิน
มันคืออะไรโรครากไม่เดิน
รากไม่เดิน
โรคของรากไม่เดินมันจะกินละ
ครับ
นะฮะนี่ก็คือโอ้โหน้ำต้นแล้วต้นเนี่ยคุณผู้ชมดู อวบมากๆดูดิ นะฮะอันนี้กี่วันแล้วครับข้าว
อันนี้ 24 วันครับเนี่ย
แปลงนี้ 24 วัน
24 25 วันนะครับ
เดี๋ยวเนี้ยคุณผู้ชมนี่คือข้าว24 วัน ของคุณลุงพันศักดิ์ทีนี้แหละคุณผู้ชมครับ มารู้เทคนิคและวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ของ TPI กับการดูแลนาข้าวที่บอกว่ามีทั้ง คือเป็นพื้นที่